สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับอยู่ที่ป่า อิสิปตนะ มฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ในกาลนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนพระภิกษุปัญจวัคคีย์แล้วตรัส ไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างเหล่านี้ อันบรรพชิต ไม่ควรเสพ คือการประกอบตนให้พัวพัน ในกามสุข ทั้งหลายนี้ใด เป็นธรรมอันเลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของคนชั้นปุถุชน ไม่ใช่ไปจากข้าศึกคือกิเลส ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยนี้อย่างหนึ่ง คือการประกอบความเหน็ดเหนื่อยด้วยตนเปล่านี้ใด ทุกโข นำมาซึ่งความทุกข์ อานาริโย ไม่ใช่ไปจากข้าศึกคือกิเลส ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลยนี้อย่างหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติ ซึ่งเป็นกลางไม่เข้าไปไกลที่สุดสองอย่างนั้นนั้น อันตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติซึ่งเป็นกลางนั้นเหล่าไหน ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ย่อมเป็นไปเพื่อความเข้าไปสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพาน ทางมีองค์แปดเครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เอง เสยยะทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายาโมความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งจิตชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจ คือทุกข์ ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มราณังปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ ความโศกความลำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจ คือเหตุให้เกิดทุกข์ จายังตัณหา ความทะยานอยากนี้ใด โพโนภาวิภา ทำความเกิดอีก นันทิราคะสหคตา เป็นไปกับความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลิน อัตตราอัตตราภินันทินี เพลินยิ่งในอารมณ์นั้น เสยยะทีทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ กามตัณหา ความทะยานอยากในอารมณ์ที่ใคร ภวะตัณหา ความทะยานอยากในความอยากมีความอยากเป็น วิภวะตัณหา ความทะยานอยากในความไม่อยากมีไม่อยากเป็น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจคือความดับทุกข์ ความดับสนิทโดยไม่เหลือแห่งตัณหานั้น และอันใด ความสละแห่งตัณหานั้น ความวางแห่งตัณหานั้น ความปล่อยตัณหานั้น ความไม่พัวพันแห่งตัณหานั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้แลของจริงแห่งอริยสัจ คือความดับทุกข์ ทางมีองค์แปด เครื่องไปจากข้าศึกคือกิเลสนี้เอง เสยยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันโต การงานชอบ สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายาโม ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งจิตชอบ